นะครับฝ่ายแดงเจ้าของตำแหน่งแชมเปี้ยนครับก็คือแหลมโพธิ์ศิษย์คุณวสันต์นะครับ นายมะนาวีมะลีนะครับยี่สิบเอ็ดปีจากปัตตานีดีกรีนี่โหแชมป์เพียบเลยครับแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ของเวทีมวยราชดำเนินแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์เส้นนี้แหละครับของ ทู โฟร์ ยู แล้วก็เป็นแชมป์มวยรอบ ซี พี เงินล้านด้วยครับ หัวหน้าคณะคุณทัชนนท์คชชาสุวรรณนะครับ แล้วก็มีคุณเสรี
น้ำเงิน
ครับ
แล้วก็ตอนหลังก็มาเป็นศึกวันมวยไทยด้วยแล้วก็จัดมุมน้ำเงินด้วย
ครับ ครับ อ่ะนี่ครับคู่นี้ก็อย่างที่เรียนไว้ครับเป็นการป้องกันแชมเปี้ยนนะครับในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ของ ทู โฟร์ ยู ของทางด้านมุมแดงก็คือแหลมโพธิ์ศิษย์คุณวสันต์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากกรรมการสักขีพยานสองท่านครับก็มีคุณสุนนท์จันศรีทองนะครับพร้อมด้วยท่านอาจารย์ยศปรีดาแพทองคำครับต้องขอบพระคุณครับสองท่านให้เกียรติมาเป็นกรรมการสักขีพยานในวันนี้ทั้งคุณสุนนท์จันศรีทองและอาจารย์ยศปรีดาแพทองคำโอ้โห นี่ครับยกแรกยกแรกครับอือหืออ่ะตามกันเลยครับ
เรียกว่าต้องลงทุนนะครับเตี้ยสั้นกว่าอาวุธมวยนี่ถือว่าหนักแรงทุกลูกนะครับด่วนเก้าเก้าโดยเฉพาะลูกเตะขาต่อยท้องต่อยหน้านี่เป็นจุดขายของด่วนเก้าเก้าเลยนะครับมาดูวงในก็เป็นของแหลมโพแล้วครับแต่ว่ายกแรกนี่ยังไม่ประมาทนะครับกาดไม่ตกหมัดหน้านี่คอยแหย่เอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็วนไปรอบๆเวทีนะครับไม่ปะทะด้วยนะครับรู้ว่าด่วนเก้าเก้านี่ต้นๆนั้นแรงเหลือเกินครับ
อ้าวไฟแดงนะครับแหลมโพน้ำเงินด่วนเก้าเก้า ขยับติดไปด่วนเก้าเก้าสั้นกว่านิดนึงลงทุนหน่อยลงทุนหน่อย นะ จะได้คว้าแชมป์ให้ได้หนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับผู้ท้าชิงน้ำเงิน น้ำเงินด่วนเก้าเก้าแม่สจตรงปราจีนมาลุ้นด้วยนะ จี เอฟ รามินทาก็มาลุ้นมีแน่ลุ้นนะ ถอดมงคลด้วยนะมีแน่เนี่ยอ่ะ ไฟแดงนะครับแหลมโพเอ้าแทงไป ยาวกว่ากาดไม่ตกกาดไม่ตก คู่มวยนี่ต้องยกให้เสียโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์เอ้าวันนี้ดรพงษ์มาดูด้วยเอาหมัดไปก่อน ด่วนเก้าเก้าต่อยไปก่อนต่อยให้เปิดการ์ดปล้ำไปยังตีไม่ถนัด
ครับอ่ะมีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับการเลือกตั้งของกฟกนะครับในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ครับทางกฟกขอเรียนเชิญพี่น้องเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรเพื่อคัดเลือกตัวแทนเกษตรกรให้เข้ามาร่วมพัฒนาและแก้ไขปัญหาหนี้ของเกษตรกรนะครับณหน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศที่ทางอำเภอได้กำหนดไว้ก็เรียนย้ำอีกครั้งนะครับในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาครับก็ข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรครับ
เอาละครับเริ่มจะเบียดเร็วขึ้นเหมือนกันนะครับด่วนเก้าเก้า มีเตะขาต่อยหมัดจิ้มไปเรื่อยนะครับมาดูว่าแหลมโพกาดไม่ตกโอ้โหแต่ว่าดักแทงซ้ายนี่แต่ละเม็ดก็แรงๆเหมือนกันนะครับได้รูปร่างสูงยาวด้วยครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สอง
เวทีครับนอกจากได้เข็มขัดเส้นสำคัญแล้วครับยังมีเงินรางวัลวิเศษด้วยนะครับ จากท่านดอกเตอร์พงษ์วิเศษไพฑูรย์ครับจากอุปกรณ์มวยไฟเตอร์จากบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดแล้วก็จากมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับก็จะรับรางวัลพิเศษไปเลยครับเพิ่มเติมนอกจากเข็มขัดแชมป์เกียรติยศเส้นสำคัญที่กำลังจะครอบครองสำหรับผู้ชนะนะครับ
โอ้เรียกว่าเตี้ยสั้นกว่านะครับต้องลงทุนนะครับขยับเข้าไปมีเตะขาต่อยหมัดดูกาดไม่ตกเลยนะครับแหลมโพหมัดหน้าคอยแย่แล้วก็ลูกดักแทงนี่เข้าเนื้อเนื้อเน้นๆหลายเม็ดแล้วนะครับแต่ว่ายังประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าดูนะครับโดนอีกแล้วชักจะโมโหแล้วครับเอาโดนเก้าเก้าโดนแทงเข้าไปนี่พยายามจะเบียดเข้าไปพอถึงวงในนี่ก็โดนล็อกเอาไว้ก่อนครับ
อ้าวแดงนะครับ เป็นแชมป์ แหลมโพน้ำเงินด่วนเก้าเก้าผู้ท้าชิง นี่โจโจกนครสวรรค์นี่นี่ครับโจกวัดขาวนครสวรรค์ส่งไลน์มาเลยนี่เดี๋ยวบอกว่า ดูกันเต็มเลยนะครับหน้าตู้นี่ทุกตู้เอา ขยับไปเรื่อยนะครับน้ำเงินด่วนเก้าเก้า ติดตลอดการอย่าตกนะการอย่าตกนะ แหลมโพออกข้างนิดนึงเอาแหลมโพมีหมัดหน้าเอามาตีหน้าตีหน้าแชมป์นี่แชมป์นี่แชมป์นี่ ทีไปทีนึงยาวกว่า โอ้ด่วนเก้าเก้าติดอีกฟันไปด่วนนี่ต้องถอยได้ยังไงอ่ะคำว่าด่วนด่วนต้องบูต้องบีต้องเดินต้องอัดตลอดนะครับอย่าลืมว่านึกถึงโตโยต้านะครับต้องเคมอเตอร์นี่ด่วนตลอดเหมือนกันเอ้าด่วนเก้าเก้าน้ำเงินไฟแดง แหลมโพตีหน้ารบกวนไว้อีกก้าวซ้ายไป กาดเอ้าขวาไม่ตกขวาไม่ตกล็อกไว้ล็อกอีกนิดนึงกรรมการแยกก่อนยังตีไม่ถนัด เหลือหนึ่งนาทีของยกสองหมัดหน้ารบกวนไว้อีกนะครับ แหลมโพ แม่ด่วนเก้าเก้าจะทำยังไงต้องติดอีกติดติดแต่ว่าการอย่าตกแล้วแทงไม่ดอกหนึ่งแม่แหลมโพอาวุธเยอะ
นี่แหละครับ ว่ายกสองยกสองเท่านั้นเองนะครับโอ้โหแต่ว่าดูครับลูกเกมนี่มัน หวาดเสียวครับดูเดี๋ยวดูใครโดนของใครใครโดนของใครครับว่าถ้าระยะประชิดติดวงในนี่ก็แหลมโพดูเหลื่อมกว่านิดๆแต่ว่าถ้าเป็นระยะห่างออกมาหน่อยนึงเตะขาต่อยหมัดได้แหมก็หวาดเสียวครับพี่อาลี
โอ้เรียกว่าไม่ปะทะนะครับมีเตะซ้ายแทงซ้ายนะครับและกาดนี่ไม่ตกมาเข้าในนี่ตะคุบเอาไว้เลยอาศัยความใหญ่นะครับมาดูว่าจะเป็นงานหนักของด่วนเก้าเก้าแล้วนะครับมาถึงตอนนี้นี่ถ้าเบียดไม่ติดนะครับดูนะครับแล้วก็ไม่มีตกใจด้วยนะครับแหลมโพนิ่งจริงๆลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้วนไปเรื่อย พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อ
เจ็ดแปดเก้า และที่ขาดไม่ได้ครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์ด้วยนะครับนี่ผู้สนับสนุนหลักเลยครับโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพลุ่งโลดศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
มาแล้วครับยาฉีด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยนะครับให้กับด่วนเก้าเก้านะครับมาถึงตอนนี้ไม้แรกมาดูกันยกนี้ก็ออกมาเดินเบียดนะครับต่อยท้องต่อยหน้าขยับเข้าไปเอาโอ้โหแฟนมวยก็รอเชียร์กันอยู่เลยนะครับแหลมโพต้องล็อกเอาไว้ก่อนแล้วครับไม่ประมาทนะครับถ้าอยู่ห่างนี่มีสิทธิ์โดนเตะขาต่อยหมัดได้ครับ
อ้าวสั้นกว่าเตี้ยกว่าต้องลงทุนน้ำเงินนะครับ อ้าวเตี้ยเตี้ยแต่ว่าแข็งแรงหมัดแรง น้ำเงินด่วนเก้าเก้าแหลมโพล็อกไว้ล็อกไว้ ล็อกล็อกยืดไว้แล้วเอาเสียไป แม่แม่แกขวางขวางโอ้โหคอหนีแต่พักเอ้าขวางแล้วตีด้วย แต่ต่อยแบบมีคลาสมีคลาสว่างั้นเถอะไฟแดงแหลมโพ น้ำเงินด่วนเก้าเก้าชนอีก ทีไว้ก็ขวาสวยด่วนเก้าเก้าต่อย เนาะใน เอ้าตีไปทีนึงเริ่มเริ่ม ตีไป ไฟแดงนะครับแหลมโพแหลมโพไล่แขนไล่แขนว่าฟันไปด่วนเก้าเก้า แหลมโพไล่ไว้ไล่แขนไล่แขนได้หรือเปล่าเอ้าล็อกไว้กรรมการแกะแยกก่อนเริ่มเฮเริ่มหาทีมน้ำเงินเชียร์แน่นเชียร์แข็งเชียร์แรง ด่วนเก้าเก้า ด่วนเก้าเก้าโดนแหลมโพแทงไว้ แหลมโพเราเอ้าตีได้แล้วต่อยได้แหละต่อยได้ต่อยต่อยไปต่อยไป ต่อยไปฟันไปด่วนเก้าเก้าแม่ด่วนนี่ต้องต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นเอากรรมการแกะแยกก่อน เอาสู้ต่อสู้ต่อ แหลมโพแดงด่วนเก้าเก้าไม่สนไม่สนเชิง เดินอย่างเอา ต่อยไปต่อยไปด่วนเก้าเก้า ใน ใน อ้าวแม่ยังตีไม่ถนัดนะครับไขว้ไว้เลยทางแหลมโพ
โอ้โห นี่ครับ ตื่นเต้นสมศักดิ์ศรีครับ ผู้ป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์ของ ทู โฟร์ ยู เดี๋ยวรู้ครับใครจะเป็นเบอร์หนึ่งในยุทธจักรแล้วครับตอนนี้ดูมาไหนมายิงหมัดไปด่วนยิงหมัดไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยมามาเริ่มเริ่มเริ่มเจอเป้าเหมือนกันด่วนเริ่มเจอเป้าเหมือนกันมาแต่ว่าแหลมโพแกก็เสียบโอ้โหดูครับมาตอนนี้เวทีรังสิตกระหึ่มเลยครับ
โอ้โหเสียงเชียร์นี่สนั่นเวทีเลยนะครับตอนนี้ด่วนเก้าเก้าเริ่มจะได้ใจนะครับเดินเบียดเข้าไปมีหมัดนำไปก่อนเอาละครับแหลมโพต้องชิงเดินแล้วนะครับตอนนี้ดูจังหวะการล็อกในด่วนเก้าเก้าก็สู้บนครับตัวเล็กนี่โอ้โหหรือว่าวงในก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันเอาละครับอีกสองยกที่เหลือนี่โอ้เราใจแน่ๆแล้วครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ
จำกัดมหาชน ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน ธุรกิจ ห้า ดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบคุณปูนกาวปูกระเบื้อง ที โอ เอ ติดหนึบติดทนติดนานปูนกาวไม่ผสมปูนดำปูนกาวติดดีจนใครๆก็ต้องติดใจเลือกปูนกาวปูกระเบื้องจาก ที โอ เอ ขอขอบพระคุณครับ
สามยกที่ผ่านมานี่ถือว่าเร้าใจแล้วนะครับยกนี้น่าจะเร้าใจกว่าเก่านะครับเอาด่วนเก้าเก้าเบียดเข้าไปหมัดหน้าแย่ไปก่อนโอ้โหดูนะครับแหลมโพแหลมโพก็มีหมัดหน้าคอยแย่ไว้แต่ว่าด่วนเก้าเก้าไม่สนแล้วครับทั้งท้องทั้งหน้าแล้วก็พยายามจะเบียดปล้ำในสู้ด้วยนะครับเล็กกว่าก็จริงโอ้แต่ว่าแข็งแรงเหลือเกินครับ
อ้าวชนอย่างเดียวนะครับ ด่วนเก้าเก้า ด่วนนี่ไม่ชนไม่ได้ต้องด่วนอย่างเดียวสั้นกว่าด้วยนะครับแหลมโพอ้าวซ้ายไปแทง ออกข้างนิดนึงเคลียร์เคลียร์แกต่อยให้รำคาญอ่ะเออ แกไม่แลกด้วยนะครับ แหลมโพแกต่อยจุกจิกจุกจิกจุกจิกเออมานี่มานี่พยักหน้าด้วยเออเอาด่วนเก้าเก้าชน ดับเครื่องชนนะครับสจโต้งมีแน่ นี่หลายๆคนเอาลุ้นอย่างเดียวเลยอ่ะ เอาต่อยไป เอาตีไปตีมีเฮแล้วมีเฮแล้วแม่ เอาแทงโอ้โหสามดอกโอ้โหแกแทงแบบกุมการพุ่งหอกเลยนะครับ ไฟแดงแหลมเอาต่อยดิต่อยไปด่วนด่วนต้องต่อยต้องต่อยเอาตีเริ่มตีได้แล้วเริ่มตีได้แล้วแหม โอ้ยทีมเชียร์บึกเลยบึกเลยทีมเชียร์นี่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะว่างั้นเถอะเอาด่วนเก้าเก้าเดินนี่เอาซ้ายของแหลมโพแหลมโพซ้ายไปซ้ายต่อยไปด่วนเก้าเก้าฮุกแม่ เสียวไส้เสียวไส้เสียวไส้โอ้ย เส้นจะแดงพาเอาฮุกซ้ายไปต่อยไป ด่วนเก้าเก้าแหลมโพแทงสู่แม่แกกุมการผู้แกแทงไปเรื่อยนะครับ อ้าวแหลมโพแกแทงอย่างเดียวด่วนเก้าเก้าก็ต้องชนชนอีกอย่านิ่งอย่าหยุดอย่าเฉย นี่แหละความเร้าใจความมันนะครับไล่ไล่เป็นด้วยนะครับด่วนเก้าเก้า ต่อยไปแม่แต่ว่า ในน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดนะครับคู่นี้ป้องกันในรุ่นไลท์ฟลายเวทหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับในอดีตนี่สมานลูกบ้านโพนี่เก่งเอาลุ้นอีกเดินชนอย่างเดียวเหลือนิดนึงปลายยก เอาหมัดโอ้ย ยังไม่โดนจังๆขอทีเดียวขอทีเดียวขอทีเดียวแม่แกก็ล็อกไว้อีกนะครับแหลมโพโอ้ ฝีมือจริงๆนะครับแหลมโพ คู่นี้ป้องกันในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับของทวียูมวยมันวันศุกร์ด้วยอ้าว แม่วืดวืดแทงไป แม่ ด่วนด่วนต้องชนอย่างเดียวแทงไปอีกแล้ว
ต้าเคมอเตอร์ครับคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลจน์นะครับขอบพระคุณท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับ รวมถึงอุปกรณ์มวยไฟเตอร์บริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดและมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าโอ้ตอนนี้เสียงเชียร์กระหึ่มอีกแล้วครับด่วนเก้าเก้า
เรียกว่าต้องมีหมัดเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับออกมาไล่สาวหมัดเป็นการใหญ่นะครับมาดูนะครับว่าโอ้พยายามจะล็อกเอาไว้ไม่ยอมนะครับเอาเบียดเข้าไปไม่ปะทะแล้วนะครับแหลมโพดูจะมั่นอกมั่นใจออกซ้ายออกขวามีหมัดมีเข่าคอยสกัดเอาไว้แต่ว่าไม่สนแล้วครับด่วนเก้าเก้าพยายามจะผลักออกโดนล็อกเอาไว้อีกครับ
แม่พูดว่าฝีมือแล้วเนี่ยต้องยกให้เลยนะ ในน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์แกออกเป็นด้วยนะครับดูดิดูสเต็ปเท้าของแกนี่ตีหน้าตีหลังก็นี่แหลมโพนะ ดูเก้าเก้าก็ไม่ได้ท้อนะ ไม่ได้ท้อนะแกชนอย่างเดียวอ่ะ แต่ว่า ลูกเชิงดูดิตีหน้าแกก็กันไว้พอเข้าสามเหลี่ยมแกมีตีหน้าแล้วพอในแกก็ล็อกไว้ล็อกใกล้แขนไว้เสร็จดึงหมัดไม่ออกนะครับทางน้ำเงินด่วนเก้าเก้า อ้าวยกนี้ยกห้าแล้วนะครับคู่นี้เป็นการป้องกันแชมป์ในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับของทูยูด้วยนะครับต้องขอบคุณนะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์นึกถึงโตโยต้าก็ต้องโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากเคมอเตอร์ เหลือเวลานาทีกว่าๆนะครับแกไล่ยังไงก็ไล่ไล่ แกก็ไล่ดีนะครับต้อนก็ต้อนเป็นด้วยแต่ว่าตีหน้าของทางไฟแดงแหลมโพแกก็ออกไปเรื่อยนะครับดูดิ แม่มือแกก็เหนียวด้วย ดึงไม่หลุดดึงไม่ออก แกถ่วงเวลาไว้เลยแล้วก็ไพ่ไว้เลยนะครับ ทางแหลมโพนี่ป้องกันแชมป์ในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์เหลือเวลานาทีเดียวนะครับอ้าวชนอีก ชนอีกด่วนเก้าเก้าต่อยไป แกก็ไล่ตลอดนะครับไม่ท้อด้วยนะโอ้ยโอ้เอาเอาอย่านะอย่านะอย่านะอย่าอย่าเรียกฤาษีนะฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์อย่ามานะอย่ามาอย่าเพิ่งมานะใส่หมวกกันน็อกหรือเปล่าแม่เอาต่อยไป ต่อยไป แม่โอ้โหเอา โอ้โอ้มาสุดไม่สุด สุดไม่สุดลงไม่ลงแม่ โอ้ย หัวใจเหลือแค่ตาตุ่มเลยนะครับแฟนที่ลุ้นแหลมโพ โอ้ยังยังเหลือตั้งนี่ยี่สิบกว่านาทีนะครับไล่อีก ไล่อีก ไล่อีก มาเสียไปดอกหนึ่งแหลมโพเสียไปมาด่วนเก้าเก้า ด่วนเก้าเก้า ต่อยแล้วประทับใจเลยนะครับนี่แหละในการประกบของเซโบสนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ทูฟยูนะครับมวยมันวันศุกร์ประธานบริษัทเพชรบีก็เสียเนานะครับหมดยกสุดท้ายนะครับโอ้โหต่อยกันสมศักดิ์ศรีเลย ไฟแดงนะครับแหลมโพสิทธิ์
น้ำเงิน สี่สิบ เจ็ด และกรรมการท่านที่สามกรรมการธีรวุฒิศรีละครมองไปในทิศทางเดียวกันครับให้แดงสี่สิบเก้าและก็น้ำเงินสี่สิบเจ็ดแชมเปี้ยนคนเดิมครับแหลมโพธิ์ศิษย์คุณวสันต์นะครับป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์หรือว่าไลท์ฟลายเวทช่องทรูไว้ได้แบบ